เอาโดยโดยสมบูรณ์แบบจริงๆแล้วเนี่ยวิปัสสนาญาณที่หนึ่งเนี่ย ก็ครอบคลุมหมดแล้วค่ะสำหรับคนที่มีปัญญามากนะคะแต่ถ้าคนที่ปัญญายัง ยังไม่กว้างขวางอ่ะก็เริ่มจาก ที่เราสังโยชน์เราอ่ะกอดรัดฟัดเหวี่ยงเอาไว้อย่างเหนียวแน่นอ่ะเอาตรงนั้นมาวิเคราะห์วิจัยก่อนค่ะ อ่าในส่วนตรงนี้ไม่ทราบเอ่อท่านใดยังมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ พี่ภกินจะ สนทนาอะไรเพิ่มไหมคะตรงนี้ ถ้ายังไม่มีก็เชิญอาจารย์เผชิญต่อเลยค่ะ
ครับต่อไปก็จะเป็นข้อแปดร้อยสามสิบห้าซึ่งก็จะอธิบาย ในหัวข้อเดิมนี่นะครับในเรื่องของ กิเลสที่มรรคละที่เนื่องกับอุปันนะ หรือภูมิลัทธะนี่นะครับก็ ยังมีคำอธิบายอีกพร้อมทั้งอุปมาใน ในข้อแปดร้อยสามสิบหกด้วยก็ ท่านก็รู้นะครับว่ามันมันเป็นเรื่องที่ยากที่จะเข้าใจท่านก็พยายาม อธิบาย หลากหลายในนะครับ มีข้อความในแปดร้อยสามสิบห้านะครับมีว่า อันหนึ่งในบรรดาขันธ์ทั้งหลายกิเลสทั้งหลายที่แทรกซึมอยู่โดยความหมาย ว่ายังละไม่ได้ ในขันธ์ทั้งหลายเหล่าใดของบุคคลผู้ใด ขันธ์ทั้งหลาย ตาม ที่กิเลสแทรกซึมอยู่เหล่านั้นนั่นแหละของบุคคลผู้นั้นเป็นวัตถุที่เกิดขึ้นของกิเลสทั้งหลายเหล่านั้น ขันธ์ทั้งหลายของผู้อื่นหากเป็นวัตถุที่เกิดไม่ อันหนึ่ง ขันธ์ ที่เป็นอดีตทั้งหลายเหล่านั้นที่เป็นวัตถุ ที่เกิดขึ้นของกิเลสทั้งหลาย ที่แทรกซึมอยู่เพราะยังละไม่ได้ในขันธ์ที่เป็นอดีต ขันธ์ทั้งหลายนอกนี้หาเป็นวัตถุ แห่งกิเลสทั้งหลายไม่ ในในขันธ์ทั้งหลายมีขันธ์ที่เป็นอนาคตเป็นต้นก็เช่นนี้ และเป็นอย่างนั้น ขันธ์ที่เป็นกามาวจรทั้งหลาย นั่นแหละเป็นวัตถุที่เกิดขึ้นของกิเลสทั้งหลาย ที่แทรกซึมอยู่เพราะยังละไม่ได้ในขันธ์ที่เป็นกามาวจรทั้งหลาย ขันธ์ทั้งหลายนอกนี้หาเป็นวัตถุไม่ ในบรรดาขันธ์ทั้งหลายที่เป็นรูปาวจร และอรูปาวจรก็มีในดังกล่าว นี้ อันนี้ก็คือท่านก็ อธิบายตามที่ที่ผมเข้าใจนะครับก็คือประมาณว่า คือ ในในสำนวนนี้ท่านใช้คำว่ากิเลสที่แทรกซึมนะครับก็คือเป็นลักษณะของ การ เรียกว่าอนุสัยที่ที่ยังละไม่ได้เนี่ยนะครับ ของ อารมณ์อย่าง พวก อารมณานุสัย ของบุคคลนั้นนะครับก็จะเป็น เป็น เป็นที่ตั้งของ กิเลสของคนนั้นไม่ได้เป็นที่ตั้งของคนอื่นประมาณนั้นนะครับก็คือประมาณว่ามัน มันสืบเนื่องไปกับ บุคคลนั้น ไม่เกี่ยวกับคนอื่น อันนี้คือเป็นการพูดแบบเพื่อให้รู้ว่ามันมัน มันแต่ละคนก็แตกต่างกันประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ ส่วน ที่เป็น ในอดีตนะครับในที่นี้ท่านใช้คำว่าที่เป็น อนุสัยกิเลสที่ที่นอนเนื่อง ในขันธ์ที่เป็นอดีตทั้งหลาย นอกนี้ก็หาเป็นวัตถุแห่งกิเลสทั้งหลาย ไม่ คือ ถ้าเป็นลักษณะของ ความที่ยังละไม่ได้นะครับที่เป็นอละ สันตานานุสัยด้วยเนี่ยก็ คือมันจะเนื่องกับ ตัว ตัวอุปนิสัยของบุคคลนั้นที่ไปเนื่องกับอารมณ์นะครับ ไปเนื่องกับอารมณ์ เพราะฉะนั้นในในข้อความต่อมาจะมีอย่างนี้นะครับว่าแต่ถ้าว่าในบรรดาพระอริยบุคคลทั้งหลายมีพระโสดาบันเป็นต้น กิเลสอันเป็นรากเหง้าของวัฏฏะนั้นๆในขันธ์ทั้งหลายของพระอริยบุคคล ท่านใดๆที่ละได้แล้วด้วยมรรคนั้นๆ ขันธ์ทั้งหลายเหล่านั้นนั่นแหละ ขันธ์ทั้งหลายเหล่านั้นและเหล่านั้นของพระอริยบุคคลท่านนั้นๆ จะนับ ว่าเป็นภูมิพื้นหาได้ไม่ เพราะไม่เป็นวัตถุที่ตั้ง เพราะไม่เป็นวัตถุที่เกิดขึ้นของกิเลสอันเป็นรากเหง้าของวัฏฏะทั้งหลายของ วัฏฏะทั้งหลายเหล่านั้น และเหล่านั้นซึ่งท่านละได้แล้วแต่สำหรับปุถุชน เพราะยังละไม่ได้กิเลสอันเป็นรากเหง้าของวัฏฏะทั้งหลาย ไม่ได้โดยประการทั้งปวง กรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง กรรมอย่างหนึ่งอย่างใดที่ทำไป จึงเป็นกุศลบ้างเป็นอกุศลบ้างวัฏฏะของปุถุชนนั้น จึงวนเวียนไป เพราะกรรม กิเลส เป็นปัจจัยโดยประการดังกล่าวนั้น กิเลสอันเป็นรากเหง้าของวัฏฏะนี้ของปุถุชน ไม่ควรกล่าวว่าแทรกซึมอยู่ในรูปขันธ์เท่านั้นแต่ หาแทรกซึมโทษครับ มิควรกล่าวว่าแทรกซึมอยู่ในแต่รูปขันธ์เท่านั้นหาแทรกซึมอยู่ในขันธ์ทั้งหลายอื่นมีเวทนาขันธ์เป็นต้นไม่ เอาเอาความละ หรือกล่าวว่าแทรกซึมอยู่ในวิญญาณขันธ์เท่านั้นหาแทรกซึมอยู่ใน ขันธ์ทั้งหลายอื่นมีรูปขันธ์เป็นต้นไม่ดังนี้เพราะเหตุไรเพราะ แทรกซึมอยู่ในขันธ์ทั้งห้า โดยไม่แตกต่างกันอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของ การ อธิบายอนุสัยที่ที่เป็นเป็นการนอนเนื่องอยู่ในในสันตานะเนี่ยนะครับคือมันมัน เชื่อมโยงกันอยู่ในขันธ์ทั้งห้านี่นะครับ คือเป็นเป็นขันธ์ของปุถุชนที่ยังละ กิเลสหรืออนุสัยยังไม่ได้นี่ก็ยังยัง เป็นภูมิของ กิเลสที่เกิดขึ้นส่วนพระยบุคคลทั้งหลายนี่นะครับท่านก็ละได้แล้ว ใน ตามสมควรกับมรรคนั่นนะครับก็ ก็ไม่เป็น ภูมิ ของ กิเลสที่จะเกิดขึ้น ประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นข้อแปดร้อยสามสิบห้าซึ่งก็ สำนวนนี้อาจจะ บางท่านอาจจะ เข้าใจยาก นะครับซึ่งก็คงต้อง ให้พี่ภาคิน ได้ ได้เล่าอีกสำนวนหนึ่งเพื่อที่จะอาจจะเสริมให้เข้าใจมากขึ้นด้วยครับ เชิญครับ
เล่มหนึ่งอะนะ ข้อแปด แปดเท่าไหร่นะแปดสาม
แปดสามห้า
แปดสามห้า แปดสามห้า ผมไม่ถูก ผมจะดูแต่เล่มเดิม แปดสามห้า อืมโอเค แปดสามห้า แปดสามห้าเนี่ยนะอ่ะงั้นก็อ่านไปเลยนะเพราะว่า ก็เพิ่งหยิบขึ้นมา ความต่างแห่งภูมิและสิ่งที่ได้โดยภูมิที่เป็นหัวข้อเขาของแปดสามห้า เพื่อจะห้ามความสงสัยว่าภูมิคืออะไร หรือภูมิลัทธิคืออะไร ท่านอาจารย์จึงเริ่มคำว่า ก็ในข้อนี้ดังนี้เป็นต้น ด้วยคำว่าเป็นอารมณ์ของวิปัสสนา นี้ ท่านอาจารย์ย่อมแสดง เอ๊ะเดี๋ยวไอ้นี่มันเป็นฎีกานะที่ผมอ่าน คุณจะเอาตัวตัวจริงใช่ไหม เอออันเดี๋ยว
ครับ
ไม่ใช่ที่ผม
เป็นบาลี
เอา เอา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 บาลีนะเอา
ครับ
เอาบาลีแล้วกัน หรือจะดูสำนวนแปลใช่ไหมของแต่ละแต่ละนี่เนี่ย
ใช่ครับ
อ่างั้นก็นิดเดียว อ่าข้อแปดสามห้าความต่างแห่งภูมิและสิ่งที่ได้โดยภูมิ ก็ในข้อนี้พึงทราบความต่างแห่งภูมิและสิ่งที่ได้โดยภูมิ ก็ขันธ์ห้าที่เป็นไปในภูมิสาม อันเป็นอารมณ์ของวิปัสสนาชื่อว่าภูมิ กิเลสชาติที่ควรแก่การเกิดขึ้นในขันธ์เหล่านั้น ชื่อว่าสิ่งที่ได้โดยภูมิ ด้วยเหตุนั้นภูมินั้นจึงชื่อเป็นจึงเป็นอันชื่อว่าอันกิเลสชาตินั้น ได้ เพราะเหตุนั้นจึงเรียกว่าสิ่งที่ได้โดยภูมิ และภูมินั้นและมิใช่ได้ด้วยอำนาจอารมณ์ เพราะด้วยอำนาจอารมณ์กิเลสทั้งหลายย่อมเกิดขึ้นได้โดย ปรารภขันธ์ทั้งปวงที่ เป็นอดีตอนาคต และขันธ์ทั้งหลายของพระขีณาสพทั้งหลาย แม้ท่านได้กำหนดรู้แล้วดุจกิเลสที่เกิดขึ้นแก่ โสรยะเศรษฐีและนันทมานพเป็นต้น ปรารภขันธ์ของพระมหากัจจยนะเถระ และพระอุบลวรรณาเถรีเป็นต้น ฉะนั้น อนึ่งกิเลสชาติที่เป็นไปในสันดานผู้อื่นนั้นผีว่าจะพึงชื่อว่า สิ่งที่ได้โดยภูมิไซ ใครๆก็ไม่พึงละมูลแห่งภพได้ เพราะกิเลสชาตินั้นไม่เป็นที่ ไม่เป็นสิ่งที่ตนละได้ ก็กิเลสชาติที่ได้โดยภูมิ พึงทราบด้วยอำนาจวัตถุ เพราะขันธ์ทั้งหลายที่ยังไม่ได้กำหนดรู้ด้วยวิปัสสนาย่อมเกิดขึ้นในภพใดๆจำเดิมแต่ความเกิดขึ้นในภพนั้นๆกิเลสชาติอันเป็นมูลแห่งวัฏฏะ ย่อมนองเนื่องอยู่ในขันธ์ทั้งหลายเหล่านั้น กิเลสชาติที่ยังนอนเนื่องอยู่นั้นพึงทราบว่าเป็นภูมิรัฐะโดยอัตถะ คือยังละไม่ได้ ผมไม่เข้าใจเท่าไหร่นะอาจารย์ทะ
อันนี้มันเป็นข้อแปดร้อย
อธิบาย
ฉบับของผมนี่เป็นข้อแปดร้อยสามสิบสี่นะครับ คำอธิบาย ตรงนี้แต่ก็มีสำนวนที่แตกต่างกันก็ดีนะครับ ครับ ท่านก็ไม่ได้ ไม่ไม่ใช้คำว่า กิเลสท่าน ที่ใช้คำว่า ตัวไอ้อะไรซึมซึมซาบเนี่ย แทรกซึมแต่ใช้คำว่า เป็นเป็นอนุสัยตรงๆเลยนะครับแต่ในฉบับนี้ใช้คำว่ากิเลส ทั้งหลายที่แทรกซึมอยู่
ถ้างั้นถ้างั้น
ที่ที่
ให้
เชิญครับ
ให้พี่ภาคินอ่านข้อแปดสามหกเลยนะคะอาจารย์ประเจิญ
ตกลงที่ที่พี่ภาคินอ่านเมื่อสักครู่นี้เป็นแปดสามสี่หรือแปดสามห้าครับในฉบับพี่ภาคิน
ลืมเปิดไมค์เขาเท่าไหร่ เมื่อกี้เนี่ยอ่านแปดสามสี่เอามองเลขไม่ดีอ่ะ จะอ่านเหลือแปดสามห้าเนี่ย
ครับครับก็ดีครับ
มันก็ย้อนหน้าหนึ่งอ่ะอ่านเร็วๆแล้วกันนะ อ่ะข้อแปดสามแปดร้อยสามสิบห้าอธิบายกิเลสทั้งหลายที่นอนเนื่องอยู่ในขันธ์ที่เป็นภูมินะหัวข้อเขา ก็ในบรรดาขันธ์ทั้งหลายที่เป็นภูมินั้น กิเลสทั้งหลายที่นอนเนื่องอยู่ด้วยอัตถะคือยังละไม่ได้ ในขันธ์ทั้งหลาย ใดของบุคคลใด ขันธ์ทั้งหลายนั้นเท่านั้นของบุคคลนั้นเป็นวัตถุแห่งกิเลสเหล่านั้น ขันธ์ทั้งหลายอันเป็นของบุคคลเหล่าอื่นหาเป็นวัตถุไม่ อันหนึ่งในอดีตขันธ์ทั้งหลายเท่านั้น เป็นวัตถุแห่งกิเลสทั้งหลายที่นอนเนื่องอยู่ โดยยังละไม่ได้ในขันธ์ที่เป็นอดีต ขันธ์นอกนี้ไม่เป็น ในอนาคตขันธ์เป็นต้นก็มีใดดังนี้ อันหนึ่งในกามาวจระขันธ์ทั้งหลายก็อย่างนั้น เป็นวัตถุแห่งกิเลสทั้งหลายที่นอนเนื่องอยู่ โดยยังละไม่ได้ในขันธ์ที่เป็นกามาวจระทั้งหลาย ขันธ์นอกนี้ไม่เป็น ในรูปาวจรขันธ์และอารูปาวจรขันธ์ทั้งหลาย ก็ในนี้ ส่วนในพระอริยบุคคลมีพระโสดาบันเป็นต้น กิเลสชาติอันเป็นมูลของวัฏฏะนั้นๆ ในขันธ์ทั้งหลายของพระอริยบุคคลใดๆ อันมรรคนั้นๆละได้แล้ว ขันธ์ทั้งหลายนั้นๆของพระอริยบุคคลนั้นๆย่อมไม่ได้ชื่อว่าเป็นภูมิ เพราะไม่เป็นวัตถุแห่งกิเลสอันเป็นมูลของวัฏฏะทั้งหลายนั้นที่ละได้แล้ว เพราะกิเลสอันเป็นมูลของวัฏฏะทั้งหลายของปุถุชนยังละไม่ได้โดยประการทั้งปวงทีเดียว กรรมที่ปุถุชนทำอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นกุศลก็ตามเป็นอกุศลก็ตาม วัฏฏะของปุถุชนนั้นย่อมหมุนไป เพราะกรรมและกิเลสเป็นปัจจัยด้วยประการฉะนี้ กิเลสชาติที่เป็นมูลของวัฏฏะนั่นของปุถุชนนั้นไม่ควรกล่าวว่า มันนอนเนื่องอยู่ในรูปขันธ์เท่านั้น มิได้นอนเนื่องอยู่ในขันธ์อื่นมีเวทนาขันธ์เป็นต้น หรือไม่ควรกล่าวว่ามันนอนเนื่องอยู่ในวิญญาณขันธ์เท่านั้น มิได้นอนเนื่องอยู่ในขันธ์ที่มีรูป ในขันธ์เป็นต้น เพราะเหตุใด เพราะมันนอนเนื่องอยู่ในขันธ์ทั้งห้าโดยไม่แปลกกัน จบ ไม่รู้เรื่องนะไม่
หมอฟังแล้ว อ่า ก็จริงๆก็เนื้อหาก็เป็นอันเดียวกันนะเนาะแต่ว่าสำนวนก็แตกต่างกันเท่านั้นเอง
ค่ะสาธุค่ะ
เชิญหมอครับ
ก็คล้ายๆกันนะคะ หนูคิดว่าเหมือนกัน ทีนี้ในส่วนของข้อ แปดร้อยสามสิบห้า เนี่ย ก็คือหนูก็จับประเด็นจับความเข้าใจได้อย่างนี้นะคะ ว่าคือสรุปว่า ถ้ายังเป็นปุถุชนอยู่นะคะ เป็นปุถุชนอยู่ก็คือยังไม่มีพระนิพพานเป็นอารมณ์เลย ใน สามสิบเอ็ด ภพภูมิทุกสิ่งอย่าง ก็เป็นอารมณานุสัยของอนุสัยกิเลสของปุถุชนทุกคนเหมือนกันหมด เพราะว่าปุถุชนก็มีอนุสัยกิเลสครบทั้งเจ็ดนะคะ คือมีทิฏฐานุสัย วิจิกิจฉานุสัย กามราคานุสัย แล้วก็อะไรคะ อวิชชานุสัย มานานุสัย อีกสองอันอะไรเอ่ย ใครช่วยที ปฏิฆานุสัย อ่า เหลืออีกอันหนึ่ง
เพราะว่าราคา
คือ อ๋อ ภวะราคานุสัยท่านแยกจากกามราคานุสัยขอบพระคุณค่ะ ก็คือปุถุชนเนี่ยมีอนุสัยครบทั้งเจ็ด และตัวอนุสัยเองเนี่ยมันก็นอนเนื่องในอารมณ์ละค่ะ เห็นปุ๊บก็ชอบปั๊บ เห็นปุ๊บก็เกลียดปั๊บ เห็นปุ๊บก็มึนปั๊บ โมหะจับอยู่ในจิตใจไม่รู้อริยสัจสี่ใดๆนะคะ หลงในบัญญัติ เอ่อ แยกรูปแยกนามไม่เป็น ไม่รู้จักขันธ์ห้าอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยค่ะ ก็วนเวียนไปในวัฏฏะ เพราะฉะนั้นในข้อความข้อ แปดร้อยสามสิบห้า เนี่ย ท่านก็กำลังบอกเราอธิบายเรื่องของอนุสัยกิเลสนะคะ ของปุถุชนที่ยังครบหมด ส่วนของพระอริยบุคคลนั้นท่านก็ดับอนุสัยกิเลสตามลำดับของมรรคของแต่ละพระอริยบุคคลที่เกิดขึ้นนะคะ อนุสัยกิเลสต่างๆเหล่านั้นก็ไม่เกิดขึ้นอีกเลย ทีนี้ อ่า พระอริยบุคคลที่ว่าเป็นพระนางอุบลวรรณาเถรีหรือพระมหากัจจายะจะพระมหากัจจายนะเนี่ยนะคะ ที่ว่าท่านมีรูปงามใช่ไหมคะ ก็คือรูปขันธ์ของท่านเนี่ย ก็ยังเป็นกามราคานุสัยของบุคคลอื่นได้ เพราะว่าอนุสัยกิเลสนั้นอยู่ในจิตของคนที่มีกิเลสนั่นเอง ไม่ได้เกี่ยวกับพระอริยบุคคลนะคะ แต่ว่ารูปขันธ์ของท่านเนี่ยเป็นที่ตั้งของกิเลสได้นะคะ เนื่องจากตัวรูปขันธ์เนี่ยเป็นอัพยากตธรรม ตัวรูปขันธ์เป็นอัพยากตธรรมนะคะ ส่วนคือ คือเรียกว่ากิเลสเนี่ยค่ะ มันเป็นเรื่องของส่วนตัว อะไรอะไรก็เป็นอารมณ์ของกิเลสได้ทั้งนั้นน่ะ ยกเว้นนวโลกุตตรธรรมเก้า นะคะ คือมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งนะกิเลสไม่รู้จัก แต่แม้ มหากิริยาจิตของพระอรหันต์ก็ยังเป็นที่ตั้งของกิเลสของปุถุชนได้เช่นกันนะคะ คือ ยกเว้น ยกเว้น เพราะว่า เพราะว่ามหากิริยาจิตเนี่ยเป็นจิตชาติวิบากนะคะ เป็น เป็นอัพยากตธรรม เป็น เอ่อ ไม่ใช่เป็นจิตชาติวิบากขออภัยค่ะ เป็นจิตชาติกิริยา ใช่ไหมคะ เพราะว่าจิตเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสี่ชาติ คือกุศล อกุศล วิบาก แล้วก็กิริยา ยกเว้น โลกุตระกุศลเท่านั้นที่ อนุสัยกิเลสไม่สามารถที่จะเอามาเป็นอารมณ์ได้ คือข้อความตรงนี้ท่านกำลังอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับอนุสัยกิเลสนั่นเองค่ะ เราก็ชี้ให้เห็นว่าโลกุตระมรรคญาณนั้นก็ดับอนุสัยกิเลสตามลำดับขั้น โดยในส่วนตรงนี้ท่านก็ ท่านก็อธิบายเรื่องของวิปัสสนาภูมินะคะ แล้วก็ท่านอธิบายว่าอนุสัยกิเลสเนี่ยเรียกว่ามีชื่อว่าภูมิลัทธะ คือเกิดขึ้นเพราะได้พื้นภูมิได้ภูมิพื้นอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นภาษาคำแปล แต่ว่าเราสามารถที่จะทำความเข้าใจได้ก็ถือว่าบรรลุวัตถุประสงค์ของข้อความใน แปดร้อยสามสิบสี่ แปดร้อยสามสิบห้า แล้วค่ะ
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ คือว่าก็แล้วแต่บุคคลไงใช่ไหม ใครไม่เกี่ยวกับจริตด้วยอ่ะคือแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เออ เห็นนี่แล้วเกิดโทสะ ก็คือแต่คนนั้นก็ยังมีชื่อ ความจริงโลภะโทสะโมหะเนี่ยมันเป็นรากเหง้าของอกุศลทั้งหลาย แล้วพระอริยบุคคลเนี่ยก็ ก็ตัดไปทีละ ต้องเรียกว่าตัดทีละทีละ รากแขนงใช่ไหม เออ อย่างพระโสดาบันเนี่ยก็ตัด วิจิกิจฉา วิจิกิจฉาเนี่ยมันคือเป็นอยู่ในมูลอะไรล่ะ วิจิกิจฉาเออมันมันมันไม่เกี่ยวเลยเออมันมันเป็นของมันเดียวเดียว อย่างทิฏฐิเงี้ยพระโสดาบันตัดสักกายทิฏฐิ ทิฏฐินั่นก็เป็นส่วนของโล โลติกะ อยู่ในจำพวกโลภะ ก็ตัดไปได้แขนงหนึ่งแต่ตัวใหญ่อะยังตัดไปได้หมด มัจฉริยะอิสสาเนี่ยก็เป็นพวกโท โทสะกลุ่มของพวกโทสะ ก็ตัดไปทีทีละแขนง คือว่า ท่านกำลังอธิบายว่าอะไรท่านกำลังอธิบายว่า เออถ้ามันยังอยู่นะ ถ้าพวกเนี้ยกิเลสพวกนี้ยังอยู่มันก็เกิดขึ้นเมื่อเมื่อได้ภูมิของมัน ภูมิของเขาเนี่ยคือ มันเป็นอารมณ์ใช่ไหม ได้เป็นอารมณ์อ่ะ พูดถูกไหมเป็นอารมณ์ของไอ้เอ่อกิเลสที่ยังอยู่ในแต่ละคนในปุถุชนนั่นแหละ อืม
เออเดี๋ยวก่อนค่ะพี่ภาคินตรงนี้เมื่อกี้ก่อนที่พี่ภาคินจะเข้ามาเนี่ยเราสรุปกันแล้วว่าถ้าใช้คำว่าภูมิคำเดียวเนี่ยค่ะท่านจะใช้กับว่าวิปัสสนาภูมิ ว่าวิปัสสนาภูมิเนี่ยหมายถึงขันธ์ห้าขันธ์ธาตุอายตนะอินทรีย์ปฏิจจสมุปบาทอะไรพวกนี้เป็นวิปัสสนาภูมิ แต่ถ้าเป็นตัวกิเลสเองเนี่ย จะชื่อว่าตัวกิเลสนั่นแหละเรียกว่าเป็นภูมิลัทธะ คือกิเลสมันเกิดขึ้นเพราะว่ามันได้อารมณ์ นะคะตัวกิเลสเองเนี่ยท่านใช้คำว่ากิเลสเนี่ยได้ชื่อว่าภูมิลัทธะเลย ไม่มีคำว่าภูมิของกิเลส คำว่าภูมิจะไม่ใช้ว่าเป็นภูมิของกิเลสกิไม่ ภูมิจะใช้กับวิปัสสนา เดี๋ยวพี่ถ้าพี่ว่างๆพี่ลองอ่านข้อแปดร้อยสามสิบสี่ลองลองทบทวนดูแต่เมื่อกี้เราเราสรุปกันแล้วก่อนที่พี่จะเข้ามา
อืม โอเค อันนี้ก็ถ้าถามหน่อยนึงอะถ้าอย่างนั้นไอ้ที่เราพูดกันวิปัสสนาภูมิเนี่ยก็คือหมายถึงภูมิตัวนี้ใช่ไหม ที่ตั้งของวิปัสสนา
ถูกต้องค่ะ
ที่เราพูดกันมาแต่เก่าก่อนมาก่อนเนี่ยเราก็เอาวิปัสสนาภูมิมีอะไรบ้าง
ถูกต้องค่ะ
ขันธ์ธาตุอายตนะปฏิจจสมุปบาทแล้วก็สองร้อยหนึ่งนั่นแหละ อย่างนั้นหมายความว่าเป็นที่ตั้งของวิปัสสนาภูมิ
ใช่ ค่ะมาจากตรงนี้
แต่พอถ้าใช้คำว่าเออดีแล้วถ้า ถ้าใช้ภูมิรัฐะก็คือหมายถึง หมายถึง อะไรอีกทีคุณหมอหมายถึงอะไรนะฮะ
หมายถึงตัวกิเลสหมายถึงตัวกิเลสเลยค่ะ
ภูมิรัฐะ
เพราะว่ามีพยัญชนะบอก อ่ะตรง ข้อแปดร้อยสามสิบสี่นะคะย่อย่อหน้าที่สองแปดร้อยสามสิบสี่ย่อหน้าที่สอง
ไม่ไม่เป็นไร ไม่ ผม
ท่านบอกว่าและที่ว่ากิเลส
ผม
นั้นพึงมีชื่อเป็นภูมิรัฐะ
คือเออก็ก็ก็คือกิเลสนั่นแหละ เออ
ใช่หรือหรือจะเอาบรรทัดสุดท้ายของแปดร้อยสามสิบสี่ก็ได้ล่ะได้ค่ะว่าพึงทราบเถิดว่า กิเลสที่แทรกซึมอยู่นั้นคือภูมิรัฐะ
อืม
อืม
เข้าใจ เออ
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วย่อหน้าเอ่อเนี่ยสาม เนี่ยเนี่ยที่พูดอ่านมาทั้งหมดเนี่ยคือ ข้อความเยอะนะแต่สรุปผมว่าถ้าสรุปดีๆเนี่ยก็คือไม่ ไม่น่าจะจะซับซ้อนนะนะ ใช่ไหมอาจารย์เชิญหมอลองลองสรุปมา กิเลสเกิดขึ้นเมื่อได้
ก็ ใช่ก็ก็ประมาณนั้นนะครับ คือทั้ง ทั้งสองข้อนะพอดีมันมันมันมีอุปมาในข้อแปดร้อยสามสิบหกอันนั้นก็ยิ่งยิ่งชัด แต่ว่าใน ใน ข้อแปดร้อยสามสิบสี่ แปดร้อยสามสิบห้านี่ท่านจะมุ่งอธิบายถึงภูมิกับภูมิลัทธะ นะครับว่าจะหมายถึงอะไรแล้วก็การ
อืม
ว่า ภูมิลัทธะหรือกิเลสที่ท่านมุ่งหมายถึงอนุสัยเนี่ยครับมันนอนเนื่อง อย่างไรกับบุคคลใด แล้วก็ใครละได้แล้วก็จะไม่ไม่เป็นภูมิของใครเป็นต้นอย่างนั้นนะครับ
อืม
แล้วก็ท่านก็อธิบายมันมันก็ นอนอยู่ในขันธ์ทั้งห้านั่นแหละคือมันมัน ความที่
ไม่
ขันธ์ทั้งห้านี่มันมัน สืบสืบเนื่องใช่ไหมครับโดยสันตานานุสัยเนี่ยสำหรับปุถุชนมันก็เป็นไป เอ่อเรียกว่าสัมพันธ์กันนะครับในเรื่องของนามธรรมรูปธรรมเพราะนั้น จะบอกไม่ได้ว่านอนอยู่ในแค่รูปขันธ์เท่านั้นไม่ได้นอนในเวทนาสัญญาสังขารก็ไม่ได้ หรือนอนอยู่ในในนามขันธ์ไม่ได้นอนในรูปขันธ์ก็ไม่ได้เพราะมันก็ ยินดีติดข้องไปหมด ประมาณนั้นนะครับ
ทำไมทำไมไปใช้คำว่า กิเลสไปนอนเนื่องอยู่ในรูปขันธ์ เออ
ก็โดยโดยอารัมมณาโดยอารัมมณานุสัย
กิเลส เออแล้วต้องพูดได้ต้องพูด
อ่าอันนั้นก็ก็ถือว่าก็เป็นนอนนอนอยู่ในอารมณ์ใช่ไหมครับอารมณ์ก็มีทั้งรูปทั้งนาม
อืมอืม
แล้วก็ ความที่ขันธ์ ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมัน โดยโดย สมมติว่าเป็นบุคคลอย่างอ้าวสมมติเป็นพี่ภาคินเนี่ยมันก็มีทั้งนามธรรมรูปธรรมที่
อืม
สัมพันธ์กัน เพราะน่าจะพูดไม่ได้ว่านอนอยู่แค่ แค่ ในใจเท่านั้นไม่ได้นอนไม่ไม่เกี่ยวข้องกับรูปมันก็ไม่ได้ครับ มัน
อืมแต่ถ้าเออ
ก็ สำคัญ
พูดว่าเป็นอารมณปัจจัยเนี่ยเออกลับกลับเข้าใจนะ ในรูปทั้งหลายเอออย่างเงี้ยพูดแล้วเข้าใจแต่บอกไปนอนอยู่ในรูป
อ่า แต่แต่ เวลาท่านอธิบายก็ เวลาท่านอธิบายก็มีมีทั้งทั้งสาชาตาทั้งอารัมมนาและก็สันตานานุสัยก็
อืมอืม
ก็มัน ก็สัมพันธ์กันหมดเลยนะครับ
อืมอืมอ่ะอ่ะเข้าใจเข้าใจ โอเค
ไม่เวลา
เดี๋ยวไป
แต่ก็อันนี้ก็อาจจะยากสักนิดนึงนะครับแต่ว่ามันมันก็มีประโยชน์ที่จะทำให้เราไม่ไม่เข้าใจผิดในเรื่องของ คำสอนในส่วนละเอียดที่ ที่เป็น สิ่งที่ไม่ไม่ควรที่จะมองข้ามเหมือนกันนะครับเพราะมันมันมันก็ เป็นข้อมูลที่ควรทราบนะครับประมาณนั้นนะครับ
งั้นงั้นเดี๋ยวสรุปตอนท้ายเนี่ยเอ่อเรา จากที่อ่านมาเนี่ยไอ้ข้ออะไรเนี่ย เอ่อเนี่ยนะเอ่อควรจะเข้าใจอะไรหมายความว่าสรุปว่า ควรจะไม่เข้าใจผิดอะไร
ครับคือมันมันต่อเนื่องในในเรื่องของ การละกิเลสที่เป็นอดีตอนาคตปัจจุบันใช่ไหมครับแต่ แต่ท่านก็ได้ให้ให้ความหมายว่ามันไม่ใช่อดีตอนาคตปัจจุบันแต่เป็นกิเลสที่ได้ภูมิ เนี่ยท่านเพราะฉะนั้นมันก็เลยท่านก็เลย
อืม
อธิบาย หมาย ตัวกิเลสที่ได้ภูมิแล้วก็แยกจากภูมิแล้วก็ภูมิลัทธะเนี่ย
อืม
เนี่ยความมุ่งหมายที่ท่านอธิบายในข้อนี้แล้วก็จะมีอุปมาในข้อแปดร้อยสามสิบหกด้วย
อืมอ่ะ เมื่อได้ภูมิมิละเมื่อได้ภูมิก็ได้ จริงๆก็เหมือนเราเมื่อก่อนนี้ก็อธิบายแล้วเมื่อได้ปัจจัย อารมณ์ที่เหมาะสมกิเลสก็เกิดขึ้นอ่าอย่างนั้นนะครับ
ครับ ครับ
เออความจริงแค่นั้นละอืม อ่ะโอเค หมอมีอะไรเติมไหมครับ
เอ่อเสริมนิดเดียวค่ะว่า พระพุทธศาสนาเนี่ย ให้เราเห็นความจริงค่ะว่าขันธ์ห้านั้นมันเลวร้ายมากนะคะ เลวร้ายเป็นสิ่งชั่วร้ายคบไม่ได้นำมาซึ่งความทุกข์ทั้งปวงนะคะ ก็พระนิพพานดีที่สุดค่ะก็ขอกราบอนุโมทนาทุกท่านที่ร่วมฟังธรรมกันวันนี้นะคะเรียนเชิญพี่วาคินปิดรายการค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุสาธุสาธุอนุโมทนาทุกท่านครับ